สวัสดีครับ สวัสดีพบกันกับช่องคนรักเกษตรนะครับ ในคลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาพบกับ ไม้ประดับที่ชื่อว่ากุหลาบนะครับ กุหลาบก็เป็นไม้ดอกไม้ประดับยอดนิยมอีกตัวนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการ เสียบยอดนะครับ อันนี้เป็นต้นกุหลาบที่ผมเลี้ยงไว้นะครับ แต่มันก็มี กิ่งออกมากิ่งนึงครับ เรียกว่าตอป่านะครับ มันเกิดออกจากส่วนโคนของต้นกุหลาบนะครับอันนี้เป็นตอป่านะครับ ส่วนยอดของตอป่าผมได้ตัดไปปักชำนะครับ ปักชำแล้วก็มีติดบ้างรอดบ้างเน่าบ้างนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ แทนที่จะทิ้งหมดเราก็ยังได้เหลืออยู่ แต่ส่วนนี้นะครับ ส่วนที่ติดอยู่กับลำต้นนะครับ ก็เขาก็ไม่ได้ตายนะครับ เขาก็แตกยอดมาใหม่นี่ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเสียบยอดที่กิ่งนี้แหละครับ ขั้นตอนแรกก็ทำการ เด็ดเอาหนามออกก่อนนะครับ ในขั้นตอนนี้ถ้าจะให้ดีก็ควรใส่ถุงมือนะครับ เพราะว่าหนามกุหลาบ อาจจะทำให้เราบาดเจ็บได้นะครับ ก็นี่ครับใช้ปลายมีดแหลมๆนะครับ แซะเป็นร่องแบบนี้นะครับ แซะเป็นร่องแบบนี้ แล้วก็ นี่ครับ แซะเป็นร่อง เพื่อที่จะ นำ กิ่งกุหลาบจากต้นอื่นมาเสียบในร่องนี้นะครับ นี่ครับทำเป็นร่องไว้ให้สามารถนำ ยอดจากต้นอื่นมาเสียบได้นะครับ จากนั้นก็ นี่ครับเราก็จะได้กิ่งประมาณนี้ครับ เดี๋ยวก็ไปนำกิ่งจากต้นอื่นมานะครับ อันนี้เป็นกุหลาบเลื้อยนะครับ เป็นกุหลาบสายพันธุ์เล็ก กุหลาบตัวนี้จะปักชำง่ายนะครับ ผมทดลองมาแล้ว เดี๋ยววันนี้จะลองเอายอดของกุหลาบตัวนี้นะครับ มา เสียบกับ ตอป่านะครับ เสียบไปที่แผลที่เราทำไว้นะครับ เสียบลงไปก็จะได้ประมาณนี้เลยครับ นี่ครับเรียกว่าเป็นการเสียบยอด เดี๋ยวผมจะเอา ถุงพลาสติกมาทำการ หุ้มแผลที่ทำการเสียบไว้นะครับ ผมจะใช้ในส่วนของหูถุงพลาสติกนะครับตัดมา แล้วก็นี่ครับจะได้แบบนี้นะครับอันนี้ก็ใช้อุปกรณ์ที่เราหาได้ง่ายๆนะครับไม่จำเป็นต้องซื้อทุกอย่างนะครับใช้ วัสดุอุปกรณ์ที่เรามีนี่ครับ ใช้หูของถุงหิ้วนะครับมา รัดที่แผลที่เราทำการเสียบให้แน่นนะครับโดยการพันหลายๆครั้ง นี่ครับพันให้แน่นเลยครับ กุหลาบก็เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับซึ่งการขยายพันธุ์ก็จะ ทำได้ยากกว่าชวนชมที่ผมทำมานะครับ ส่วนมากเปอร์เซ็นต์การรอดเนี่ยชวนชมจะทำการขยายพันธุ์ได้ง่ายกว่านะครับส่วนกุหลาบเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับเป็นไม้เนื้อแข็งก็รอดบ้างได้บ้างก็ เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ก็อย่างเช่นการปักชำนะครับปักชำไปก็ เปอร์เซ็นต์การติดก็ พอได้อยู่นะครับ วันนี้มาทดลองเสียบยอดกุหลาบนะครับ นี่ครับ ก็ จากนั้นก็นำถุงพลาสติกนะครับมา หุ้มอีกทีนะครับเรียกว่าเป็นการควบแน่น อันนี้ก็จะช่วย ลดการคายน้ำของ กุหลาบนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็หากฝนตกฝนอะไรก็ ช่วยป้องกันน้ำฝนได้นะครับ นี่ครับหุ้มไว้แบบนี้ครับประมาณ2อาทิตย์นะครับถ้ากิ่งที่เรานำมาเสียบเขาไม่เหี่ยวนะครับเขายังสดอยู่นะครับเราลองแกะดูก็น่าจะเป็นอันใช้ได้ นี่ครับทิ้งไว้แบบนี้2อาทิตย์นะครับแล้วมาดูอีกครั้ง อันนี้เป็นตอป่านะครับ ส่วน อันนี้เป็นต้นกุหลาบที่ซื้อมาปลูกนะครับ นี่ครับตอป่ามันจะเกิดจากส่วนล่างของที่เขาติดตานะครับนี่ครับเกิดจากด้านล่างเลย นี่ครับเสร็จแล้วก็ได้ประมาณนี้นะครับทิ้งไว้2อาทิตย์เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะมาพาเพื่อนๆมาดูกันนะครับว่าจะรอดหรือไม่ และคลิปนี้ก็เป็นการขยายพันธุ์กุหลาบโดยการเสียบยอดนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามช่องไว้นะครับแล้วก็จะได้มาพบกับผมกับ การขยายพันธุ์ไม้ดอกไม้ประดับนะครับไม่ว่าจะเป็นชวนชมกุหลาบ ก็แคคตัสก็มีนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้นะครับแล้วจะได้พบกันใหม่ในคลิปหน้ากับต้นไม้สวยๆเหล่านี้อีกนะครับ